ในคืนฝนตรวจ ฝนก็ตกพรำพรำ เอ้า ทำไมเปิดยากเนาะ โอ้ย น้ำแตก ใครอยู่แถวนี้มาช่วยเฮียหน่อยดิวะ
มีอะไรครับเฮีย
น้ำแตกเต็มเลยเนี่ย
เราจะเอาท่อมาเปลี่ยนเลยไหมครับ
เปลี่ยนสิ ถามได้ ถามโง่ๆ ไป ท่อเหลืองๆ อยู่ข้างบ้านเฮียเห็นอยู่ ไปเอามาซ่อม
ท่อสีเหลืองมันใช้ไม่ได้ครับเฮีย
ทำไมวะ
ก็ท่อสีเหลืองมันใช้ในงานประปาไม่ได้
มันก็ท่อเหมือนกัน ทำไมใช้ไม่ได้วะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ครับเฮีย
เออ
ครับ สำหรับท่อที่ใช้ในงานก่อสร้างที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆ คือ ท่อ PVC และท่ออาบสังกะสีครับ ซึ่งแต่ละชนิดก็มีการใช้งาน หรือข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันครับ สำหรับท่อประเภทแรกก็คือท่อ PVC ครับ ซึ่งเป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง ข้อดีคือมีความยืดหยุ่นตัว ทนแรงดันได้ดี น้ำหนักเบา และราคาถูก แต่มีข้อด้อยคือ ความเปราะ ไม่ทนต่อแสง UV ครับ ท่อ PVC สีฟ้า เป็นท่อที่ใช้ในงานสุขาภิบาลในอาคาร เช่น ใช้เป็นท่อประปา แต่เหมาะสำหรับการใช้งานภายในอาคาร หรือที่ร่มเท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะสมกับภายนอกอาคารที่ต้องสัมผัสกับแสงแดด ท่อ PVC สีเหลือง เป็นท่อที่ผลิตขึ้นมาใช้งานร้อยสายไฟ หรือสายโทรศัพท์ เหมาะสำหรับร้อยสายไฟภายในอาคาร หรือในร่มเท่านั้นนะครับ ไม่ควรใช้ร้อยสายไฟนอกอาคาร ท่อ PVC สีเทานะครับ ผลิตขึ้นมาเพื่อระบายน้ำทางการเกษตร หรือระบายสิ่งปฏิกูลที่ไม่ต้องการแรงดันน้ำ หรือไม่ต้องการความแข็งแรงของท่อมากนักครับ สำหรับท่อชนิดที่ 2 คือ ท่อเหล็กอาบสังกะสีนะครับ เป็นท่อเหล็กเหนียวอาบด้วยสังกะสี นิยมมากใช้ในงานระบบประปาแทนท่อ PVC เนื่องจากมีความทนทาน สำหรับการเลือกใช้ท่อแต่ละประเภทแต่ละชนิดนะครับ ก็มีความเหมาะสมตามแต่ละชนิดของงานนะครับ ทั้งนี้เราควรปรึกษาช่างผู้ชำนาญด้วยนะครับ
ไอ้ยา เฮียไม่รู้มาก่อนเลยนะ ว่าท่อเนี่ยมันต้องแยกประเภทในการใช้งาน
งั้นผมขอเบิกตังค์เฮียมาซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ
เท่าไหร่วะ
35 ครับ
เฮ้ย หักค่าเดินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ ไม่ครับ พอดีเลยครับ
เออ เอา ได้ ได้ ได้
ก็ขายกันราคานี้แหละครับเฮีย